โภชนาการสำหรับเด็กวัยเรียน หกถึงสิบสอง ปี
เด็กวัยเรียนหมายถึงเด็กที่มีอายุ หกถึงสิบสอง ปี เด็กวัยนี้จะเจริญเติบโตและมีพัฒนาการทางร่างกายและจิตใจ รวมทั้งการเรียนรู้อันเป็นพื้นฐานสำคัญที่จะนำไปสู่ชีวิตที่มีคุณภาพในอนาคต ดังนั้นอาหารจึงเป็นสิ่งสำคัญ เพราะถ้าเด็กในวัยเรียนนี้ไม่ได้รับอาหารที่ไม่เพียงพอหรือไม่เหมาะสม จะส่งผลทำให้เด็กร่างกายแคระแกร็น สติปัญญาทึบ ไม่มีความพร้อมในการเรียน ประสิทธิภาพการเรียนรู้และการทำงานต่ำ เราจะทราบได้อย่างไรว่าเด็กมีการเจริญเติบโตตามปกติ ผู้ปกครองควรเป็นผู้ติดตามการเจริญเติบโตของเด็ก โดยการชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูง และนำมาเทียบกับน้ำหนักส่วนสูงต่ออายุที่เหมาะสมของเด็ก น้ำหนักและส่วนสูงที่เหมาะสมของเด็กอายุ สี่ถึงหก ปี น้ำหนัก สิบหกถึงยี่สิบ กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตร อายุ เจ็ดถึงเก้า ปี น้ำหนัก ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เซนติเมตร อายุ สิบถึงสิบสอง ปี น้ำหนัก ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ เซนติเมตร
ธงโภชนาการสำหรับเด็กวัยเรียน หกถึงสิบสอง ปี คาร์โบไฮเดรตให้พลังงานหลักควรได้รับร้อยละ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ ของพลังงานรวม เช่น ข้าวแป้งเผือกมันขนมปัง โปรตีนเสริมสร้างกล้ามเนื้อและร่างกายควรได้รับร้อยละ สิบถึงสิบห้า ของพลังงานรวม เช่น เนื้อสัตว์ไข่นมถั่ว ไขมันให้พลังงานสำรองและช่วยดูดซึมวิตามินควรได้รับร้อยละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ของพลังงานรวม เช่น น้ำมันพืชถั่วปลา อะโวคาโด ผักและผลไม้ให้วิตามินเกลือแร่ใยอาหารควรบริโภคผักทุกมื้อและผลไม้ หนึ่งถึงสอง ส่วนต่อวัน นมเสริมแคลเซียมเพื่อกระดูกและฟัน ควรดื่มนมวันละ หนึ่งถึงสอง แก้ว น้ำเปล่าควรดื่มน้ำสะอาดวันละ หกถึงแปด แก้ว
โภชนาการสำหรับเด็กวัยเรียน เด็กที่เรียนในระดับชั้นประถมศึกษา อายุระหว่าง หกถึงสิบสอง ปี อัตราการเจริญเติบโตจะช้ากว่าวัยทารกและวัยก่อนเรียน แต่การเจริญเติบโตจะเป็นไปอย่างสม่ำเสมอ เป็นวัยที่กำลังเจริญเติบโตและมีการพัฒนาทางด้านกระดูก ฟัน กล้ามเนื้อ และระบบต่างๆ
ความต้องการโปรตีน ถึงแม้ว่าเด็กวัยนี้จะมีอัตราการเจริญเติบโตที่ต่ำกว่าเด็กวัยก่อนเรียน แต่ก็ต้องการโปรตีนอย่างมาก เพียงพอทั้งปริมาณและคุณภาพ เพื่อให้การเจริญเติบโตนั้นดำเนินไปตามปกติ และซ่อมแซมเนื้อเยื่อซึ่งเสื่อมสลายไปอยู่ในสภาพปกติ และเตรียมพร้อมเข้าสู่วัยรุ่น โปรตีนเป็นแหล่งของกรดอะมิโน ที่จำเป็นต่อการสร้างฮอร์โมน เอนไซม์ การสร้างภูมิคุ้มกันโรคติดเชื้อของเด็กวัยก่อนเรียนต้องการโปรตีน หนึ่ง กรัม ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม การขาดโปรตีนทำให้เตี้ย แคระเกร็น กล้ามเนื้อลีบ ภูมิต้านทานต่ำ สติปัญญาต่ำ และเรียนรู้ซ้ำ ซึ่งไม่สามารถแก้ไขให้กลับคืนมาเป็นปกติได้แม้จะได้รับการแก้ไขแล้ว หากได้รับพลังงานไม่เพียงพอ ร่างกายจะใช้โปรตีนให้เกิดพลังงานแทน การนำไปใช้สร้างกล้ามเนื้อ กระดูก และซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของอวัยวะต่างๆในร่างกาย เป็นผลให้การเจริญเติบโตไม่เต็มที่ แหล่งอาหารของโปรตีนได้แก่ เนื้อสัตว์ต่างๆ ไข่ นม ถั่วเมล็ดแห้ง
ความต้องการวิตามินและเกลือแร่ วิตามินและเกลือแร่เป็นสารอาหารที่จำเป็นสำหรับการเจริญเติบโตและพัฒนาการของเด็กให้เป็นปกติ การได้รับวิตามินและเกลือแร่ไม่เพียงพอกับความต้องการของร่างกายส่งผลให้การเจริญเติบโตหยุดชะงัก และทำให้เกิดโรคตาม การขาดวิตามินและเกลือแร่นั้น แคลเซียมและฟอสฟอรัส หากขาดแคลเซียมทำให้เป็นตะคริว การเจริญเติบโตหยุดชะงัก ความหนาแน่นของกระดูกต่ำ เป็นผลให้กระดูกไม่แข็งแรง ถ้าขาดแคลเซียมเรื้อรังมีโอกาสเสี่ยงต่อโรคกระดูกพรุน แหล่งแคลเซียมได้แก่ นม และผลิตภัณฑ์นม ปลาและสัตว์ตัวเล็กที่กินได้ทั้งกระดูก ถั่วเหลือง และเต้าหู้แข็ง ผักใบเขียวบางชนิด เช่น ผักกาด ผักกวางตุ้ง เหล็ก มีความสำคัญต่อการเจริญเติบโตทั้งทางร่างกายและสมอง การสร้างเม็ดเลือดแดง และมีผลความสามารถในการเรียนรู้ของเด็ก
เด็กที่ขาดธาตุเหล็กจะมีภาวะโลหิตจาง ส่งผลเสียต่อศักยภาพการเรียนรู้ ทำให้เด็กไม่สามารถเรียนรู้ได้เท่ากับเด็กปกติ แหล่งอาหารของธาตุเหล็ก ได้แก่ ตับ เนื้อสัตว์ต่างๆ โดยเฉพาะเนื้อแดง เลือดสัตว์ต่างๆ เช่น เลือดหมู เลือดไก่ ไอโอดีนมีความสำคัญต่อการสร้างฮอร์โมนของต่อมไทรอยด์ ช่วยกระตุ้นระบบประสาทและสมองให้เจริญเติบโต มีผลต่อสติปัญญาและการเรียนรู้ หากขาดไอโอดีนทำให้สติปัญญาบกพร่อง การเรียนรู้ช้า การเจริญเติบโตชะงัก ไอโอดีนพบมากในอาหารทะเลทั้งพืชและสัตว์ เช่น สาหร่ายทะเล ปลาทู กุ้งแห้ง และปัจจุบันมีการเสริมไอโอดีนในเครื่องปรุง เช่น เกลือ น้ำปลา ซอสปรุงรส และอื่นๆ โดยสามารถสังเกตจากข้อความบนสินค้า สังกะสีจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของร่างกาย เกี่ยวข้องกับการทำงานของโปรตีน การขาดจะทำให้การเจริญเติบโตหยุดชะงัก ภาวะเตี้ย ขาดความอยากอาหาร การรับรสลดน้อยลง และบาดแผลหายช้า พบมากในเนื้อสัตว์ อาหารทะเลโดยเฉพาะหอยนางรม กุ้ง ปลา ไข่ นม ผลิตภัณฑ์นม และผักสีเขียวเข้ม
วิตามิน บี หนึ่ง ช่วยในการเผาผลาญคาร์โบไฮเดรต ถ้าขาดทำให้เกิดโรคเหน็บชา แหล่งอาหารของวิตามิน บี หนึ่ง ได้แก่ เนื้อหมู ข้าวซ้อมมือ ถั่วลิสง ถั่วเหลือง ถั่วดำ และงา วิตามิน บี สอง ช่วยในการเผาผลาญคาร์โบไฮเดรต ไขมัน และโปรตีน ทำให้ร่างกายเจริญเติบโตส่งเสริมระบบประสาท ผิวหนัง ตา และช่วยป้องกันเซลล์ถูกทำลาย ถ้าขาดทำให้เกิดอาการเจ็บคอ คออักเสบที่ริมฝีปาก ลิ้นบวมแดง และมีรอยแผลแตกเป็นร่องมีสะเก็ดคลุม ที่บริเวณมุมปากหรือที่เรียกว่าปากนกกระจอก แหล่งอาหารของวิตามิน บี สอง ได้แก่ เนื้อสัตว์ เครื่องในสัตว์ ไข่ นม วิตามินซี มีความสำคัญต่อระบบประสาท เพิ่มภูมิต้านทานโรค และช่วยในการดูดซึมธาตุเหล็ก ยับยั้งการสร้างสารก่อมะเร็ง ต้านอนุมูลอิสระ หากขาดวิตามินซีทำให้เบื่ออาหาร กระวนกระวาย อารมณ์แปรปรวน เกิดภาวะซึมเศร้า เลือดออกตามไรฟัน หรือที่เรียกว่าโรครักปิดรักเปิด แผลหายช้าการเจริญเติบโตชะงัก แหล่งอาหารของวิตามินซีได้แก่ ฝรั่ง มะขามป้อม มะปรางสุก ขนุน มะละกอสุก ส้มเขียวหวาน ผลไม้สดอื่นๆ รวมทั้งผักสดต่างๆ เช่น มะเขือเทศ ผักใบเขียว เป็นต้น
ความต้องการน้ำ น้ำเป็นสารอาหารที่จำเป็นต่อการทำงานต่างๆในร่างกาย เด็กจึงควรได้รับน้ำให้เพียงพอดื่มทุกครั้งที่หิว น้ำที่ควรดื่มควรเป็นน้ำที่สะอาด หรือเครื่องดื่มต่างๆ เช่น น้ำหวาน น้ำผลไม้ น้ำนม เป็นต้น สำหรับเด็กที่มีอายุมากกว่า ห้าถึงแปด ปี มีความต้องการน้ำ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง สองพันหนึ่งร้อย มิลลิลิตรต่อวัน อาหารที่ควรหลีกเลี่ยง อาหารที่ไม่เหมาะสมสำหรับเด็กได้แก่ อาหารหมักดอง เนื้อสัตว์ที่ปรุงไม่สุก อาหารรสจัด น้ำอัดลม ชา กาแฟ ขนมหวานจัด ทอฟฟี่ ขนมกรุบกรอบ อาหารพวกนี้จะทำให้เด็กอิ่ม และไม่บริโภคอาหารมื้อหลัก ทำให้เด็กได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์น้อยลง
สรุปได้ดังนี้เนื่องจากเด็กวัยเรียนเป็นวัยที่ต้องการพลังงานและสารอาหารอย่างเหมาะสมและเพียงพอ ที่นอกจากจะช่วยทำให้ระบบต่างๆในร่างกายทำงานได้ตามปกติแล้วยังช่วยทำให้เด็กมีการเจริญเติบโตอย่างเต็มศักยภาพด้วย อาหารวัยเรียนจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ผู้ปกครองควรให้ความสำคัญ อาหารและโภชนาการวัยเรียนควรมีพลังงานพอเหมาะ มีความหลากหลายเพื่อให้เด็กได้รับสารอาหารอย่างเพียงพอ ไม่มากหรือน้อยเกินไปทั้งสารอาหารหลัก คาร์โบไฮเดรต โปรตีนไขมัน และสารอาหารรอง วิตามินแร่ธาตุ จึงจะทำให้เด็กเจริญเติบโตสมวัยได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ